อัจฉริยะ ทำไมเอาแต่หลบล่ะ เจ้าเคยพูดไม่ใช่หรอว่า ระหว่างเรามันมีช่องว่างที่ถมไม่เต็ม แล้วตอนนี้กลับเป็นเจ้าที่เอาแต่หลบ เจ้าไม่รู้สึกอายบ้างหรอ
เจ้าเหวินเหลินเหยียนบอกว่าจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าอัจฉริยะคืออะไร แบบนี้เหรอที่เจ้าจะโชว์ ดูเหมือนว่าเหวินเหลินเหยียนจะสู้หลินเฟิงไม่ได้แฮะ เขาไม่ได้เก่งอย่างที่คิดเลย เสียชื่อศิษย์อันดับหนึ่งซะเปล่า
แพ้ให้กับศิษย์ชั้นนอกอีก สมควรแล้ว ข้าว่าเราประเมินเขาสูงเกินไป ข้าคิดว่าข้ายังชนะเขาได้เลย
หลินเฟิงต่างหากที่เป็นอัจฉริยะตัวจริง
เจ้าเรียกคนอื่นว่าเศษขยะ ตอนนี้ตัวเองก็กลายเป็นขยะ เจ้าไม่อายตัวเองหรอ หลินเฟิง ข้ากำลังรอให้เจ้าสละชีวิตของตัวเอง ดาบมรณะ
พอได้แล้ว หลินเฟิง การประลองนี้ เจ้าชนะ
แค่นี้คือชนะแล้วหรอ ไอ้สารเลว ท่านอาจารย์ ปล่อยข้า
หุบปากไปซะ เจ้าศิษย์ไร้ค่า ถ้าข้าไม่หยุดการประลองนี้ไว้ ป่านนี้เจ้าคงตายไปแล้ว
ยายแก่ เจ้าลืมคำสัญญาของพวกเราแล้วหรอ
ผู้อาวุโสสองคนนี้ อย่างน้อยศิษย์ทั้งสองก็ยังปลอดภัย เฮ้อ
อย่าห่วงเลย ข้าไม่ลืมสัญญา แต่ว่าเหวินเหลินเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของข้า ข้าไม่อาจปล่อยให้เขาตายตรงหน้าได้ แม้ข้าจะเสียหน้าเพียงใดก็ตาม
สำหรับการประลองนี้ ข้าขอประกาศว่า หลินเฟิงเป็นผู้ชนะ และได้เป็นอันดับหนึ่งของสำนักภายใน
หลินเฟิง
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 สุดยอดเลยพี่ชาย ไม่ดีแล้ว หลินเฟิงชนะศึกนี้ แย่ล่ะ ไปเหล่าไม่ใช่คนที่ควรไปยุ่งด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้า ถ้าใครขวางทางเขา เขาจะฆ่าทิ้งหมด หลินเฟิงคืออนาคตของสำนักหยุนไห่
วันนี้การสอบเข้าสำนักจบลงแล้ว ทุกคนแยกย้ายได้
จบแค่นี้เหรอ หมายความว่ายังไงกันแน่
ท่านประมุขสั่งให้ศิษย์ทั้งหมดถอนตัวเถอะ และนอกจากนี้ ยุบสำนักซะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ